สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคย แต่เป็นในแอป test นะเพื่อนๆย้ำนะครับผม เป็น WarRobots ที่อยู่ในแอป test นะ ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้ test ก็คือ เป็นเจ้าไททันใหม่ครับผม นี่ครับ เป็นเจ้าไททันใหม่ตัวนี้นะ ก็คือเจ้าเอ่อมีชื่อว่าถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับผม มูโรเมสนะครับผมอ่า เอ็ม ยู อาร์ โอ นะมูโรเมสมูโรเมสครับผม เป็นของบริษัทเอ่ออะไรเนี่ย The Next Speed Test อ๋อ Speed Test นะครับผม เป็นของ Speed Test นะอ่าเป็นขององค์กร Speed Test ก็คือ Space Test อืมเดี๋ยวเผื่ออ่านผิด แล้วก็ตอนนี้ข้อมูลเนี่ย โดยรวมยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ แต่ทราบคร่าวๆครับผมจากการเล่นนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปเปิดตัวไปก็ไม่ได้พูด ไม่ได้อธิบายแต่คลิปนี้เราต้องอธิบายกันแน่นอน โอเค ไปดูกันเลย โอเคครับผมหลังจากที่ มีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ทำการทำเปิดตัวให้แล้วนะว่าเออดูลักษณะการเล่นเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเจ้ามูโรเมสเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษค่อนข้างหลายอย่างนะสำหรับไททันแล้วเนี่ยก็คือมันมีความสามารถที่คล้ายคลึงกับหุ่นตัวเล็กเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะไททันใหม่แต่ละตัว อันนี้ผมติดปืนใหม่มาเช่นเดียวกันนะก็คือจะรีวิว ไปพร้อมๆกันเลยนะก็คือปืนใหม่ อะไรประมาณนี้ครับผม ปืนใหม่อะไรเงี้ยก็จะดูให้ดูไปเลยนะกับไททันใหม่เจ้ามูโรเมสตัวนี้ลักษณะพิเศษของมันก็คือนี่ฮะดูดูไปคล้ายๆชาเลนก้าครับผมแต่มันมีนี่ฮะ กังหันกลมๆอยู่ข้างหลังสี่ตัวนั่นหมายความว่ามันบินได้นะเพื่อนๆเออมันลอยเขาเรียกแค่ลอยแล้วกันนะ มันสามารถลอยอยู่กลางอากาศได้ครับผมในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ ความสามารถของมันตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมซึ่งแปลแล้วอาจจะผิดพลาดต้องขออภัยนะครับผม ความสามารถแรกมันสามารถจะตัดความสามารถของคู่ต่อสู้ได้ครับผมเออในระยะเวลาแปดวินาทีนะคูลดาวน์ยี่สิบวิครับผม เอ้ยเอออ่าผิดละสิบแปดวินาทีคูลดาวน์สิบแปดวินาทีคืออันล่างเลยนะ รัศมีของมันเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบเมตรครับผมเขาเขียนว่า ห้าสิบเอ็ม นะ แล้วก็ระยะที่ใช้ได้ก็คือหกร้อยเมตรกันเลยทีเดียวก็หกร้อยเอ็ม นะ ก็เรียกได้ว่าไกลครับผม อารมณ์คล้ายๆไต้ฝุ่นเพื่อนๆพอเรากดใช้ปุ๊บเนี่ย หุ่นคู่ต่อสู้เนี่ย ก็จะไม่สามารถใช้ความสามารถ ฮิวเลือดหรือ ความสามารถ พิเศษได้นะ แต่ก็ไม่ได้แต่ไม่ได้ล็อกขานะเพื่อนเออมันไม่ได้ล็อกขา มันไม่ได้ล็อกขานะ แล้วก็ถ้าเราโดนเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ผมพูดตะกี้เลย ความสามารถที่สองครับผม หุ่นจะทำการบินขึ้นครับผมคือลอยขึ้นไปสู่กลางอากาศนะ แล้วก็มีอาวุธในตัวครับผมยิงเข้าไปเป็น missile เรียกได้ว่ายิงค่อนข้างเยอะนะเพื่อน ตอนนี้เขาเขียนว่า damage per นะครับผม damage per ต่อก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะสำหรับ missile ที่ยิงออกไป ก็คือ cooldown เนี่ยยี่สิบวิอ่าระยะการใช้งานประมาณแปดวินาทีนะ ลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยระยะ เขาเรียกว่าใช้ได้ในระยะหกร้อยเมตรนะเพื่อนอืม ก็เรียกได้ว่าตัวนี้ถือว่าโกงกันเลยทีเดียวนะพลังชีวิตตอนนี้เนี่ย สี่แสนแปดหมื่นสองพัน ครับผม นี่ครับเราไปดูกันเลยนะโมดูลที่ผมติดมานะครับผมเดิมๆเนี่ยมันเป็นโมดูล damage ทั้งหมดเลยนะเพื่อน นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าว่ามีขายไหมนี่ครับ นี่ฮะนี่คือของเดิมๆนะผมพามาดูของเดิมๆของเดิมๆเนี่ยอุ้ยจะติดโมดูลนี่ครับไม่ว่าจะเป็นสล็อตไหนก็แล้วแต่นะมันจะติด damage ทั้งหมดเลยแล้วเรียกได้ว่าโหด มาเพื่อโหดครับผมอันนี้เลเวลแค่สามเท่านั้นนะ อาวุธธรรมดาก็ติดเป็นปืนใหญ่นะครับผมสองกระบอกนะนี่ฮะ โหดนะครับผม แล้วก็ปืนเอ่อปืนใหญ่ก็หมายถึงว่าปืน เนี่ยครับ อัลฟาเนี่ยสองกระบอกนะพอติดปืนใหญ่ถ้าเป็นตัวเล็กก็เรียกปืนใหญ่นะขนาดขนาดหนักแล้วก็ติดเมตาหนึ่งกระบอกก็เรียกได้ว่าโอ้โห โหดใช้ได้นะครับผมซึ่ง ชาเลนก้าเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะว่าโมดูลที่ติดเนี่ยเหมือนกับตัวนี้หรือเปล่า เลเวลแค่สามครับผมแต่มีพลังชีวิตแล้ว สี่แสนแปดหมื่น นะเออ อ้อเกือบลืมไปครับผมเดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงก็คือเมื่อขณะที่ลอยอยู่กลางอากาศนั้นเจ้ามูโรเมสไม่สามารถโดนจับเป้าหมายได้หมายถึงว่ามันมีการพลางตัวครับผมจึงทำให้ตอนที่ลอยอยู่กลางอากาศนั้นมูโรเมส จะไม่สามารถตกเป็นเป้าหมายของศัตรูได้นั่นเองนะคล้ายๆออจุนอะไรประมาณนี้ครับผมพลางตัวที่บอกว่าโกงมันก็ไอ้ตรงนี้แหละครับผมที่มันจะทำให้เราลำบากกันนะอันนี้ก็คือเป็นภาพเขาเรียกอะไรอ่ะภายในครับผมของเจ้ามูโรเมสเนาะ ซึ่งระบบขับเคลื่อนภายในเนี่ยดูได้เลยครับผมส่วนใหญ่เน้นไปที่ damage ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆถ้าไม่ลด damage ก็เพิ่ม damage ก็เรียกได้ว่าตัวนี้ครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้าง มาสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้จริงๆฮะ ก็เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะ ส่วนวิธีการอัปเดตต่างๆอัปเดตต่างๆนั้นก็ไปศึกษาเอาเมื่อตอนได้หุ่นแล้วนะครับผมตอนนี้เขาไม่ให้เปิดให้อัปเดตนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นกันเลยครับผม ว่าเออมันจะดีไหมโหดเปล่าอะไรเงี้ย กันอีกสักหนึ่งครั้งครับผม ไปดูกันเลย โอเค อันนี้ผมก็ตัดมาในจังหวะที่เอาไททันลงมาได้เลยนะครับผม ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียเวลานานเนาะ ก็จะได้มาดูกันเลยครับผมว่าตอนเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะ นี่ครับ การเดินเนี่ยก็ถือได้ว่าไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับผมแต่ถือว่ากำลังดีครับผม ปืนที่ใช้บอกก่อนนะครับผมเป็นปืนใหม่นะ นี่ครับในจังหวะที่ลอยตัว หุ่นของเรานั้น ไททันของเราจะมีสัญลักษณ์พลางตัวครับผมนี่ฮะ พลางตัวอยู่ในอยู่ในอากาศครับผมอ่า ก็เรียกได้ว่ามันจะเพิ่มเขาเรียกอะไรอ่ะเพิ่มพิสัยในการยิงอาวุธได้อีกครับผมเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ส่วนปืนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือเป็นปืนใหม่ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวปืนใหม่ให้ดูอีกทีนะกันจะจะว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกคร่าวๆกันก่อนก็ได้นะครับผมว่าปืนใหม่เนี่ยมันยิงได้สองครั้งต่อเนื่องครับผมอารมณ์คล้ายๆกับ Vortex นะคล้ายๆกับ Vortex ของหุ่นตัวเล็กนะยิงปุ๊บจรวดพุ่งไปที่หัวคู่ต่อสู้เลยนะนี่ฮะมันข้างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนี่ครับลอยตัว แล้วก็มีการพลางตัวด้วยนะแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือที่ผมใช้ไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะตัดความสามารถของคู่ต่อสู้ฮะนี่ฮะเปิดใช้อีกแล้วครับผมก็คือคู่ต่อสู้ก็จะ ไม่สามารถใช้ ความสามารถพิเศษ ใดๆได้นะที่มากับตัว รวมไปถึงเซลล์พลังงานนะผมความสามารถของโมดูลเชิงรุกก็ใช้ไม่ได้นี่ครับ ดูเอาเองครับว่ามันโหดไม่โหดครับผมคลิปนี้จัดให้เลยนะ ก็เรียกได้ว่ามาเพื่อเน้นในการฆ่านะ ก็จะพยายามฆ่า ให้ได้มากที่สุดก็พยายามคิวนะเพื่อให้เห็นถึงความศักยภาพนะเดี๋ยวเพื่อนๆบอกโอ้โหพี่บอกมันโหดมันโหดแล้วไม่เคยคิวใครเลยนี่ฮะแรงนะครับผม เรียกได้ว่าโดนนี่แบบบุบบุบกันเลยทีเดียวครับ เลือดเนี่ยสาดเลยนะ เป็นอะไรที่ดีจริงๆครับ บางทีรูปร่างดูด้านหลังนี่บอกได้เลยว่ามันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะเรียบร้อยครับไททันนะอันนี้เป็นผลมาจากโมดูลที่ผมติด เขาเรียกอะไรอะทำ damage กับไททันแรงขึ้นนะผมติดมาสองอันนะผมทดสอบดูเฉยๆนะนี่ครับ แตกแตกกันง่ายๆฮะ บอกได้เลย ว่าเยี่ยมจริงๆฮะ เขาเรียกว่า จะเรียกว่าสายโหดกระโดดยิงก็ไม่ได้นะเขาเรียกว่าสายเขาเรียกว่าอะไร สายหลอยลอยยิงดีกว่านะสายหลอยแหมฟังเดี๋ยวพูดผิดแล้วจะแย่นะครับผมนี่ฮะพอเราโดนปุ๊บนี่อันนี้ไม่รู้โดนความสามารถของใครไม่รู้ไต้ฝุ่นหรือว่าไททันนะ เออก็เลยทำให้เราไม่สามารถใช้ความสามารถพิเศษได้นะครับผมนี่ลอยตัวขึ้นไปฮะ ปุ๊บ แบบนี้เลยแล้วก็ยิงปืนลงไปปุ๊บ ปุ๊บ ใช้ได้เลยครับผมและระยะเนี่ย บอกได้เลยว่าโคตรไกลนะระยะหกร้อย เรียกว่าไม่ต้องไป เปลืองเนื้อเปลืองตัวเลยนะครับผมก็คือ ยิงอยู่ในระยะนี้เลยนะนี่ฮะโชว์ โชว์ ชิวๆกันไปเลยนะถ้าเล่นกันแบบธรรมดาธรรมดาก็สบายๆครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายก็ ลองโดดลองอะไรไปเรื่อยครับตามภาษานะ ในเซิร์ฟ test นะครับผมเออในแอป test นะ ยิงอีกแล้วครับผมนี่ฮะโหลดค่อนข้างไวครับผม แบบนี้เลยนะ เออ และปืนชนิดนี้ก็มีทั้งสองขนาดเลยนะทั้งอัลฟาและเบต้านะคือครบนี่ฮะคิวอีกแล้วครับ ถ้าเล่นกันดีๆเนี่ยอือหืออย่างว่าครับตัวใหม่ครับ แรงเสมอนะเออนี่ฮะแต่เท่าที่ดูนะครับเลือดมันเยอะก็จริงนะแต่ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยทนนะ เออเพราะว่า ด้วยสาเหตุอะไรไม่ทราบนะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยทนนะโดนนิดโดนหน่อยเลือดยุบนี่ฮะ นึกว่าศัตรูแรงแตกกันเลยทีเดียว ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าหุ่นตัวใหม่นะเพื่อน ก็สรุปได้เลยว่าเจ้ามูโรเมสตัวนี้ครับผมไททันนะเมื่อกี้บอกหุ่นตัวใหม่เดี๋ยวเพื่อนค้านอีกก็ไม่ใช่หุ่นพี่มันเป็นไททัน ไททันตัวใหม่นะครับผมตัวนี้ก็จัดได้ว่าเป็นสายโหดสายลุยกันอีกหนึ่งตัวนะที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ครับผมก็ บอกได้เลยว่าผมชอบนะตัวนี้ถ้าเกิดเปิดขายเนี่ยผมซื้อแน่นอนนะแต่จริงๆผมก็ไล่ซื้อเกือบหมดแล้วครับผมมีสอง ไอ ดี นะไอ ไอ ดีนั่งตัวนู้นมั่งตัวนี้มั่งครับผม สลับกันไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความสนุกสนานกันเหมือนเดิมนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆว่าเอ่อจะมีอะไรมาใหม่ไหมอะไรไหมหรือว่าจะเป็นการเล่นดีๆข้อมูลดีๆครับผมอย่าลืมรักกันต้องไม่ข้ามโฆษณาครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ